สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทาครีมบำรุงกันนะคะ เป็นครีมบำรุงที่ทาแล้วปรับผิวให้ขาวโดยที่ไม่ผสม BB ครีมเลยนะคะ โลชั่นอีฟค่ะ เดี๋ยวตาลทาให้ดูนะคะ ปรับผิวให้ขาวขึ้นหลังจากที่ทาเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวไม่เป็นคราบเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ไม่ติดขนนะคะ ซึมไวจ้า ไม่ผสม BB ครีมเลยนะคะ ปรับผิวให้ขาวขึ้นหลังจากที่ทาเลยค่ะ 390 บาทเท่านั้นเองนะคะ หลอดใหญ่มาก ใช้ได้นานมากเลยค่ะ ตาลทาทุกวันเลย ที่สำคัญผสมกันแดดด้วยนะคะ SPF 15 PA บวกบวกจ้า รีบไปจัดเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยขาวขึ้นจ้า